สิแม่นโรแมนติกเด้อเนี่ย เอาไพ่โรแมนติกเอาไว้หม้องนี้จ้ะ บางคนก็ฝ่าฟันอุปสรรคเฮ็ดงานคนเดียวก็ได้ เก่งแกร่งอึดเนาะจ้ะเนาะ แม่หญิงคนนี้ก็ได้ หากเป็นชายก็คือกัน เก่งคือกัน บ่ว่าสิเป็นชายเป็นหญิง เฮ็ดงานผู้เดียวเฮ็ดได้สบายเลยนี่ บ่ย้าน ข้อยต้องบอกจั่งซั้น บ่ย้านอุปสรรคเลย แม่หญิงคนนี้หรือผู้ชายนำเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวม ไพ่แปดไม้เท้า พุ่งหาเลยงาน คันเจ้าไปเที่ยวมาเรียบร้อยแล้ว ข้อยต้องบอกเลยงานก็พุ่งมาหาเจ้าเลยล่ะนี่ ต้องบอกจั่งซั้น แล้วกลับมาก็สิเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนำ ได้รับโบนัสนำเนาะจ้ะเนาะ ผู้บางคนก็ได้รับแล้ว แล้วก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว ผู้ลางคนก็ได้ เก้าถ้วย โอ้ย หน้าตาก็จะแม่นเหงา บ่มีผู้มาดื่มนำบ่น้อเนาะ ผู้บ่าวไปไสหมด ผู้สาวไปไสหมด ต้องบอกจั่งซั้น เป็นพลังงานรวมเนาะจ้ะเนาะ ดื่มอยู่บ้านอยู่ช่องบ่ อยู่ผู้เดียวก็ดื่มตั้งหลายแก้วเด้นี่ อย่าดื่มหลายเลยเด้อจ้าเด้อ มันสิเฮ็ดให้เมา ต้องบอกจั่งซั้น ผู้ใดที่อยากได้เมียก็รูปร่างหน้าตาเป็นจั่งซี้เด้อจ้าเด้อ เมียอนาคตของเจ้า